สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชคสิพามาฟังแนวทางของลุงใจดีนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นบอกให้ตรงๆเลยนะครับ 5995 ครับ จะมาติดตามงวดต่อไปเลยเนาะครับเนาะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ก็มาครับ ช่องของแม่หมูกับบ่าวเฒ่านี่แหละครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นให้ทั้งช่องแม่หมูกับบ่าวเฒ่ามาเนาะครับเนาะ ก็เลยมาติดตาม ไป พาไปฟังนำกันครับ นี่นะครับ พาฟังแนวทางไปพร้อมกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับ ปู่เพิ่นให้แนวทางมาแล้วบ่ครับคุณพ่อ
ก็ไปอยู่ ก็เพิ่นก็ให้มาอยู่ครับ ให้มาอยู่
ครับ
เพิ่นก็อย่าว่าอย่างมงายหลาย อหย่างทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็บ่แน่นอน
ครับผม
เพิ่นก็บ่ได้ให้มา เพิ่นว่า เพิ่นก็สั่งมาว่าบ่ได้ให้ชักชวน บ่ได้ให้ชักจูง
ครับ
บ่ได้ให้พี่ให้น้องไปทางอบายมุขที่สิ่งที่บ่ดี
ครับ
เพิ่นก็แค่เป็นเพียงแนวทาง
ครับผม
ซื่อๆ
ครับ
มาเล่าสู่พี่สู่น้องสู่เอฟซีฟัง
ครับ
ว่ามันเป็นจังใดจังใด
ครับผม
เพิ่นก็ถามมา เฮาก็ตอบไป ก็แค่นั้นล่ะ
ก็มีนี่แหละครับ คุณพ่อครับ ก็มีเอฟซีทั้งช่องเลยครับผม ผู้เพิ่นได้โชคนะครับเนาะ ครับ ที่คุณพ่อเพิ่นให้ได้โชคนำงวดที่แล้วครับ 59 เพิ่นก็ฝากคุณพ่อเพิ่นไปซื้อหลอดไฟถวายวัดเนาะคุณพ่อเนาะ นี่นะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้นำเงินมาเลยครับผม เอฟซีทั้งช่องบ่าวเฒ่าครับผม สาธุบุญนำเด้อครับ เป็นยอดเงิน 11,000 บาท บ่าวเฒ่าก็จะได้มอบให้คุณพ่อเด้อครับผม ครับ สาธุครับคุณพ่อ ครับ
อันนี้ก็จะไปทำบุญตามที่เพิ่นบอก
ครับผม
ไปทำบุญผมก็สิร่วมทำบุญนำ
ครับคุณพ่อ
ทั้งสิขนมก็อยู่นี่
ครับ
หลอดไฟก็อยู่นี่
ครับคุณพ่อ
ครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิจัดการให้เอฟซี
ครับผม
เพิ่นว่าให้มันได้บุญนำกัน
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพอแสงสว่าง
ครับคุณพ่อ
ให้มันเดินไปได้สวยได้งาม
ครับผม ครับ
อันใดก็ได้ เพิ่นก็บ่ได้ว่า เพิ่นว่าบ่ได้เจาะจงว่าไปวัดหั้นวัดนี้
ครับ
ผมก็สิไปวัดที่เพิ่นอันนั้นอีหลี กันดารอีหลี อีหลีอะไรอีหลีก็สินำไปถวาย
ครับผม
เพื่อตามคำเพิ่นบอก
ครับ ผู้เพิ่นได้โชคนำคุณพ่อแหละครับผม เพิ่นเลยว่าฝากมาทางบ่าวเฒ่าเด้อ ว่าซั่น ฝากร่วมทำบุญนำคุณพ่อครับ ให้คุณพ่อไปซื้อหลอดไฟถวายวัดล่ะครับผม
ครับ
ครับ เพิ่นว่าครับ เพื่อได้แสงสว่าง เพื่อได้โชคนำนะครับ คุณพ่อ ครับ แล้วงวดนี้คุณพ่อได้ไปหาปู่มา
ไปหาครับ
ครับ
ไปหาเพิ่นมา
ครับผม
เพิ่นก็ว่าอยู่ เพิ่นว่าหั่น อันนายหนึ่งมาหั่น นายหนึ่งย่างมาอยากมาเป็นนายร้อยว่าซั่น
ครับ
ใส่เสื้อเบอร์ 4มาอยากมาเป็นนายร้อย ผมบ่ได้มาโดนแล้วหลายปีแล้วปีกว่าแล้วเด้
ครับผม
ว่าซั่นว่า
ครับ
อยากมาเป็นนายร้อยว่าซั่น เพิ่นก็เลยว่าอยากเป็นนายร้อยว่าติเดี๋ยวเด้อว่า ย่างมาอีกผู้ใดมาอีกเนาะบาดนี้ ผู้หนึ่งอ่ะย่างมาว่าโอ้ไปตะกี้จะไปมาเที่ยววังหันน่ะ
ครับผม
อุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองว่าซั่นอยากอยู่ต่อว่าซั่น
ครับ
ผู้หนึ่งนี่อยากอยู่ต่อว่าซั่นว่า เอาไปยังคือวางสันเนาะบาดนี้อยากอยู่ต่อว่าซั่นเพิ่นก็ตามไปตามมา
ครับ
แล้วบาดอีกผู้หนึ่งย่างมา อยากเป็นหมากเป็นหน่วยให้พี่ให้น้องให้ FC ได้กินว่าซั่น
ครับ
โอ้เพิ่นฝันบ่ค่ะ
เพิ่นฝัน
โอ้ค่ะ
อยากเป็นหมากเป็นหน่วยให้ FC ได้กินว่าซั่น
อืม
เพิ่นผู้ซีมาแล้วก็ว่า เอาข้าเจ้าก็เป็นนายร้อยซะเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าอันนี้เป็นนายร้อย บัดนี้เพิ่นผู้หนึ่งขอเป็นนายสิบเอาอยากเป็นนายสิบก็เป็น
อืม ครับผม
บัดผู้แปดมาก็ขอเป็นหมากเป็นหน่วย
ครับ
ให้พี่น้อง FC ว่าซั่น
ครับ
เพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยตกลงกันแต่บัดนี้เพิ่นว่า อันผู้เดินทางนี่ก็อยากยุ่งอยู่เด้ผู้เดินทางนี่อยากยุ่งอยู่
ครับ
อันเพราะว่าตะเกียบมัน เงินแล้วมันเป็นหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
เพิ่นอยากยุ่งกันอยู่เด้เจ็ดก็ว่าเพิ่นมีพลังก็เป็นเลขเดินทางว่าซั่นนะเพิ่นเป็นคนเดินทาง
ครับ ครับ
เดินทางบ่เดินทางก็เพิ่นว่าก็ให้เบิ่งเอาว่าหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน
ครับ
บัดนี้เพิ่นให้มา4 1 8ตามที่เขาขอมา
ครับ
เพิ่นสี่อยากเป็นนายร้อย
อ่า
หนึ่งอยากเป็นนายสิบ
โอ้ หนึ่งอยากเป็นได้สิบ
มา
ครับ
แปดอยากเป็นหน่วยเป็นหมากให้ไทบ้าน FC ได้กิน
อ่า โอ้
สุผู้สุคน
ครับผม
บาทนี้เจ็ดมามั่วอยู่ มามั่วเจ็ดก็อยากเป็นนายสิบเหมือนกัน
ครับ ครับ
เจ็ดเพราะว่าเจ็ดเพิ่นว่าเจ้าไปโดนแล้วเจ้าไปหลายเทื่อแล้ว
ครับ
หนึ่งนี่เพิ่นติดใจเพิ่นว่าเพิ่นติดใจเพิ่นมา เมืองกรุงนี่มันจะเลื่อนรุ่งเรื่องเพิ่นจะขออยู่จักหน่อยก่อนว่าซั่นผู้หนึ่งนี่
ครับ ครับผู้หนึ่ง
ขอเป็นนายสิบซะ
ผู้หนึ่งอยากเป็นได้สิบแต่ว่าผู้เจ็ดนี่เพิ่นมามั่ว
อยากเป็น
แต่อยากเป็นได้สิบเพื่อกัน
เพิ่นก็เลยจัดให้เจ้าไปอยู่ทางล่างซะ
ครับ
ว่าซั่นว่า
ไอ้เจ็ดนี่ไปอยู่ข้างล่างซะ
อยู่ทางล่างซะเพิ่นก็เลยให้เลขล่างมานำ
ครับเพราะว่า ครับ
โอ้
ครับพ่อ
87
โอ้ค่ะ
87
แม่น
ครับผม
เพิ่นว่าจังซั่นเพิ่นว่าคันบ่ซั่นก็มันก็สิยุ่งกันคันเจ็ดขึ้นไปแท่นหนึ่งมันก็เป็น4
ครับผม
7 8ขั้นหนึ่งนี่หนหวยมันก็สิลงมาเป็น8
ครับ
1ข้างล่างก็ได้
81 ครับโอ
นะ
้
เขามันมั่วกันอยู่1กับ7ข่อยหัวสั่นข่อยหัวยาวอยู่นี่นะ
ครับผม
มันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้
ครับขอบคุณพ่อครับ
นั่นล่ะ
เพราะว่า1กับ7เป็นตัวเดียวกัน
ครับ
1กับ7เป็นตัวเดียวกัน
แต่ว่าเพิ่นว่านี่คือบนนี่418 คือ4อยากเป็นได้ร้อยสิบสิบนี่
418 10จะขออยู่อีกเป็นใน 10 1 1นี่ขออยู่เป็นใน 10 เพิ่นถือใจเมืองกรุงเพิ่นเลยขออยู่ต่อ
ขออยู่เป็นได้ 10 หนึ่งขออยู่เป็นได้ 10 ครับ แปดนี่จะเป็นหน่วยเป็นผล
แม่นเป็นบนเป็นหน่วยให้แถบ้าน
โอ้
FC พี่น้องเฮาได้
โอ้ค่ะ
ครับ
ได้กินได้ยาม
แต่ว่าเจ็ดเพิ่นมามัว
เจ็ดเพิ่นมามั่วเพิ่นก็เลยว่าไปลงไปล่างซาว่าซั่น
แต่ว่าปูเพิ่นว่าไปเฮ็ดอยู่ ครับผม
เพิ่นก็เลยมาว่าเอาคันเจ้าสิลงมาขึ้นมาก็แล้วแต่เจ้าบัดนี้จังไดก็อยู่ตามที่เพิ่นบอกนั่นล่ะ
ครับ
ว่าซั่น
อื
นะ
ม
เพิ่นว่าจังซั่น
ก็จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ซื้อสลาก
ก็ซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็บอกว่าอันนี้บ่ได้ไปงมบ่ได้ชักชวนบ่ได้ชักจูง
กินแบ่งไว้เนาะพ่อเนาะ ครับ อ่า
อันนี้มันเป็นแค่ความฝันจักสิแม่นบ่แม่นก็เล่าให้พี่น้องฟัง
ครับผม ครับ
อืม
แม่นบ่แม่นก็บ่ให้ตีบ่ให้ว่าเด้ออันนี้มันเป็นแค่ความฝัน
เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
อ่า
ค่ะ
ผู้ใดก็มีสิทธิ์ฝันทุกคน
อืม
ครับอืม
มนุษย์ของเฮามีสิทธิ์ฝันมีจิตมีวิญญาณคือกัน
ครับ
เพิ่นบ่ได้ว่าเจ้าต้องไปซื้อเลขซื้อเบอร์ซื้อหวยเด้อก็บ่ได้ว่า
ครับ
อันนี้เพิ่นฝันเพิ่นเลยเล่าให้ฟังก็แค่นั้นล่ะ
ครับผม
มันเป็นจังซั่น
เป็นแนวทางเนาะคุณ
เป็น
เป็น
พ่อเนาะ
แนวทางอืม
แนวทางให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ฟังกันไปซื่อๆว่าฝันแบบนี้มันฝันแบบใดเป็นจังใดนะ
ครับ ครับผม ครับ แต่ปูเพิ่นย้ำบ่ครับ418มันบ่
418ครับ
ครับผม
418 เพิ่นย้ำว่า418แล้วก็เลขล่างเอาคันไอ้เลข
ครับ
สองตัวท้าย
ตัวมั่วเนี่ยตัววุ่นวายเนี่ยมันจังใดคันบ่เจ้าอยากขึ้นเด้อเจ้าก็ขึ้นเจ้าอยากลงล่างก็แล้วแต่เจ้า
ครับผม ครับ
นะตัวเจ็ดหัวยาวนี่นะ
อืม ครับ
จังใดก็
ครับ
ฝนตกก็สิมีฟ้าห้องแหน่
ครับคุณพ่อครับผม
บ่ห้องหน่อยก็ห้องหลายงวดนี้นะ
ครับผม
ค่ะ
ครับเพิ่นว่าจังซั่น
อืม ครับ
ค่ะแต่ไก่พิจารณาเบิ่งว่า7กับ1เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
แม่นเพิ่นบอกให้พิจารณาเบิ่งเด้อ7กับ1เป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
แต่เพิ่นนี่เพิ่นก็อยากมาใจสิขาดนั่นล่ะจักเพิ่นสิขออยู่เทิงหรืออยู่ล่างก็แล้วแต่เขาสิไปตกลงกันเอง
ครับผมครับ
แต่ว่าในร้อยเพิ่นก็ให้ไปแล้วละในร้อยก็อยู่ในร้อยนั่นละว่าซั่นว่า
ครับอืมครับ
แต่ว่าสิ่งระหว่าง1กับ7เนาะค่ะเนาะค่ะ
แม่นในระหว่าง1กับ7เจ้าสิ
เฮาสิตีเป็น478ก็ได้
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คิดแล้วแต่นึกเพิ่นว่าเพิ่นให้เพิ่
418ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับ
นก็บ่ได้การันตีเพิ่นแค่เล่าให้ฟัง
ครับผม
ค่ะค่ะ
แล้วแต่พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิไป
ครับ
อรหันต์ปานนั้น
ค่ะ
อันนี้เป็นก็เป็น
ให้เป็นมันเป็นแค่แนวทางให้เขาคิดว่า
อืม
ก็เป็น
มันสิแม่นบ่แม่น
ค่ะ
ความฝันของปูที่เพิ่นเว้าสู่ฟังแม่นบ่ครับคุณพ่อ
ความฝันครับความฝันเพิ่นแบบฝันแล้วเพิ่นเว้าให้ฟัง
ครับ
ฝันว่าจังซี่ล่ะเพิ่นก็บ่ได้บอกหวยบอกเบอร์เพิ่นแค่ความฝันของเพิ่น
ค่ะ
ครับผม
นะ
กับ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะพี่น้องถ้า ตัวเลขถูกใจกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่ครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์2565เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับ418หรือ478เด้อพี่น้องครับหรือข้างล่าง78นั่นบ่พ่อ
87ครับ
87
87 7เพิ่นคือว่าจะมาหลักสิบแต่ว่าเพิ่นเห็นมาหลังมือบ่พ่อ
ครับ มันก็แล้วแต่เขาสิหาหม่องอยู่เอา
อ๋อครับ
อันนั้นน่ะแต่ว่าอยู่เทิงๆเพิ่นจะขออยู่แต่เพิ่นบ่ว่าเพราะหนึ่งเพิ่นขอก่อน
อ่า ครับผม
เพราะว่าใน10เพิ่นขอก่อนได้เพิ่น มาเพิ่นก็ขอก่อนนะ
ครับ ด้านล่างนี่ให้เป็น87
ครับ
87 ครับ8778บน418นะครับหรือ 478เด้อครับท่านผู้ชม
แม่น ครับ อันนั้นก็แล้วแต่สิคิดเอาเพิ่นว่าเพราะว่าเขาก็เคย
ครับ
ฟังเอาเด้อครับเด้อท่านผู้ชม
ผ่านมาแล้ว1 กับ7มันเป็นจังไดเขาผ่านมาแล้วงวดแล้วเนี่ยเพิ่นก็ขอว่าให้เป็นไปตามทาง
ครับพ่อ
ผู้ใดมีโชคก็
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้ชี้แจงอีหยัง
อ่าครับคุณพ่อ
เพิ่นก็ชี้แจงซ้ำนี่แหละว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ เขามาขอแบบนี้ในความฝัน
ครับ
เพราะว่านี่ข่อยบ่ได้ไปโดนแล้วข่อยบ่ได้มาโดนแล้วว่าซั่น
ครับคุณพ่อ
อยากสิแม่นบ่แม่นผมก็บ่รู้นะว่าสิมันมาโดนบ่โดนผมก็บ่รู้
ครับผม ครับ
นะ แต่นี่ปัญหาว่าขอแหน่ข่อยอยากออกข่อยอยากออกบ่แห้งแล้วข่อยอยากไป เป็นนายร้อยนายสิบแล้วว่าซั่นว่าให้ข่อยออกแล้วว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเอาออกก็ออกเลยว่าจังซี่นะ
ครับผม ครับ ครับคุณพ่อครับผม นะครับแต่จังไดก็ FC นะครับที่รวมทำบุญนะครับเนาะบ่าวเฒ่าก็ได้มอบให้คุณพ่อเพิ่นละเด้อครับก็จะตามที่คุณพ่อเพิ่นละครับเพิ่นจะไป ซื้อหลอดไฟถวายวัดตามที่ปู่เพิ่นบอกมาเนาะครับคุณพ่อนะครับเนาะ
แม่นแล้วก็สิถ่ายรูปมาให้บ่าวเฒ่าเบิ่งนำว่ามันไปทำอีหยังบ่
อ่า ครับ ครับผม อ่าครับ
แล้วก็สิปัจจัยก็สิถวาย หลวงพ่อไปนำ
ครับ ครับผม
ทำวัดใดโรงเรียนใดก็สิ
อ่า
อันนั้นไปพร้อมเรียบร้อยพุ่นล่ะ
ครับ สาธุบุญเอาขอบคุณคุณพ่อเด้อคุณพ่อครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
คร
ครับคลิปันี้ก็ไว้สมีเนาะพี่น้องครับ
บ ครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะครับ
ฮะ
ก็ฝากกดติดตาม
อสม
กด ติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อส่องไม้ ขวัญฟ้าพารวย เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวคันนี้เพิ่นไม่อีกผมก็จะมอบให้
ครับสวัสดีครับ
พ่ออีกด้วยครับเพราะว่าคันนี้ว่า
นี่แหละครับ แนวทางคุณพ่อใจดีครับ เลขที่มาวันที่1กุมภาพันธ์2565ครับ นี่แหละครับ เป็นไหมาเท่านี้นะครับ418 478นี่ข้างล่างนะครับสองตัว87ครับ นี่แหละครับ เป็นแนวทางนะครับ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ถ้าวาสนาดีต่อกันก็ขอให้ถูก นะครับเนาะ